พี่ตอนนี้ผมก็เดินมาที่ กระต๊อบละตอนนี้ก็เริ่มโทรมแล้วทุกคนนะแต่ก็ยังพอพักได้อาศัยได้ ยังแข็งแรงอยู่หลังคาเริ่มเก่าแล้วพี่นะ ผมเจอแล้ว พี่พี่ลุงมาจริงด้วยทุกคน ลุงมาแล้วทุกคน ดีใจมาก ลุงเขานั่งสมาธิอยู่นะทุกคนนะ ดีใจดีใจดีใจไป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  กลับไปกลับไปลุงก่อนนะ ครับ ทุกคน จะบอกว่าลุงเขาเจอต้นข้าวเจอฟักทองเจอข้าวโพดไปพักเขาบอกไม่ไปเขาอยู่นี่แหละ
你拿了不要哭了，那。
อืม โอ้พี่พี่ลมพัดแรงมากเลย โจ้ อ้าว พี่พี่ <laughs> อะไรวะ ลุงหายไปแล้ว เมื่อกี้นั่งตรงนี้ผมแค่หันดูลมพอบอกลมพัดแรงมากมังโจ มังโจหายไปเลย งง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมอยู่กับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ พี่ๆครับ วันนี้ผมขึ้นมาที่ท้ายไร่ทุกคนนะ ซึ่ง เหตุผลที่ผมขึ้นมาวันนี้น้องต้นไม้ บอกผมว่า วันนี้ให้ผมมาที่ อ่าไร่ท้ายไร่ผมที่พ่อแม่ผมปลูกข้าวไว้ ลุงเลี้ยงผีเคยปลูกเสกข้าวของพ่อแม่ผมให้เจริญงอกงามต้นไม้บอกว่า ลุงเลี้ยงผีจะมาหาที่นี่จะมาเยี่ยมจะมาชมไร่พ่อแม่ผมว่าเป็นไงบ้างเจริญได้แค่ไหนแล้ว ผมดีใจมากพี่พี่ ต้นไม้บอกว่าให้ผมมาแต่ต้นไม้จะไปเรียนต้นไม้บอกไม่อยากหยุดเรียนทุกคนนะน้องดีมากๆน้องไม่อยากเสียการเรียนทุกคนนะ เลยให้ผมมาหาลุงเลี้ยงผีเพราะว่าเดี๋ยวถ้าลุงมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงผีมาจะไม่เจอใครน้องบอกว่าให้ผมใส่สร้อยมาด้วย ใส่สร้อยเส้นนี้มาด้วย ให้ลุงเลี้ยงผีได้เห็น ผมบอกว่าต้นไม้ไม่ไปด้วยกันหรอเขาบอกว่าน้องต้นไม้ก็บอกว่าไม่ได้ต้องไปเรียน ให้ผมมาก็พอแล้ว ทุกคน น้องไม่ทิ้งการเรียนนะทุกคนนะน้องรักการเรียน โอเค เดี๋ยวผมจะไปที่ท้ายไร่แล้วก็ไปหาลุงเลี้ยงผีกันว่าจะมาจริงๆหรือเปล่า ไม่รู้จะเฟลหรือเปล่าทุกคนนะไป ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนนะขอให้เจอลุงเลี้ยงผี แล้วก็ขอให้พี่พี เอฟ ซี ได้เจอลุงเลี้ยงผีอีกครั้งทุกคนนะไป พี่ตอนนี้ผมก็เดินมาที่ กระต๊อบละตอนนี้ก็เริ่มโทรมแล้วทุกคนนะแต่ก็ยังพอพักได้อาศัยได้ ยังแข็งแรงอยู่หลังคาเริ่มเก่าแล้วพี่นะ นี่คือบรรยากาศ เช้านี้ทุกคนนะอันนี้เวลาเก้าโมงกว่า สวยงามมากทุกคน ลมพัดเย็นๆ ไป ไปหาลุงน้องผีกันพี่ๆผมอยากเจอลุงแย่แล้ว ดีใจมากๆทุกคนนะ ลุงเลี้ยงผี ไปสื่อสารกับน้องต้นไม้ว่าเขาจะมา คือตอนเนี้ยสามารถสื่อสารกันได้เพราะว่าประคำเส้นนี้คือเป็นของเก่าลุงเลี้ยงผีแล้วก็น้องต้นไม้ก็มี อ่าลุงเลี้ยงผีก็มีเส้นใหม่เส้นหนึ่ง ผมเหลือเหลือเชื่อทุกคนนะ ขอให้ผมได้เจอลุงเลี้ยงผีอีกครั้งไปเถอะสาธุ ตอนนี้มันเพราะผมก็เริ่มโตแล้วนะเริ่มโต ใหญ่ขึ้นละ โอ้โหไม้ล้มขวาง ทุกคนจะอยู่บริเวณตรงนี้นะที่โล่งๆนั่นเห็นไหม นะถ้าที่ไร่ที่ปลูกข้าวใหม่นะ ตอนนี้ผมก็มาถึง จะถึงที่ ลุงผีบอกจะมานะต้นไม้บอกว่าลุงผีจะมาตรงนี้นะทุกคนนะ ไล่ข้าวทุกคนนะไล่ข้าว ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์มากๆทุกคนนะ เหลือเชื่อลุงกลับมาได้ไง แต่ว่า ร่างลุงเนี่ยพวกเราไม่ได้เผานะเราฝัง ทุกอย่าง ผมงงไปหมดแล้วว่า เป็นไปได้ไงแล้วก็ เขาบอกว่าชาวบำบดหรือเป็นอดีตภรรยาเนี่ย เขาไปช่วยออกมา เขาไปช่วยเขาออกมาให้ฟื้นชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แบบเหลือเชื่อทุกคนนะ ผมเดินมาจากตรงนู้นทุกคนนะเดินมา เฮ้ย พี่พี่ ผมเจอแล้ว พี่พี่ลุงมาจริงด้วยทุกคน ลุงมาแล้วทุกคน ดีใจมาก ลุงเขานั่งสมาธิอยู่นะคนนะ ดีใจดีใจดีใจไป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  กลับไปกราบไหว้ลุงกันนะ เขาไปกราบไหว้ลุงกัน ทุกคน จะบอกว่า นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ผมปลูกไว้นะ พวกข้าวโพดฟักทองแล้วก็ พวกข้าวนะทุกคนต้นข้าว ทุกคนเจอไหม ข้าวขึ้น ไป ลุงมามังโจ มังโจสวัสดีครับมังโจ โอ้ลุงมาจริงด้วยทุกคนนะดีใจมาก มังโจหนังแย่เย่เพลกันเลย แย่คือมันโจแล้วมันโจโลเอ่อใส่ขึ้นไปเรื่องแย่งขึ้นเหม เอออย่างกี้แล้วใส่ขึ้นโหลแล้วทุกคนผมมาตามมีต้นไม้บอกนะ ผักชีเนี่ย อ๋อผักชี ฝรั่ง ไม่ใช่ หอมมากเลยพี่ นี่ข้าวนะทุกคนข้าวข้าวกำลังขึ้นแล้ว
那个啥就不对了。
อยู่แล้วแล้วมันโจมาอย่าเพอนะพี่ลังอย่าเพอซ่าอย่าบื้อช่องอยู่
你这个
อืมมันลุงบอกว่าเออสวยนี่ที่เขาทำไว้ให้อ่ะเออไม่คิดว่าจะขึ้นสวยขนาดนี้เขาบอกอย่างเงี้ย
装了装了，几这个喂。
ไม่ได้มันโจมันโจมาดากี่เชก็ ลุงว่า ผมว่าสวยมากที่ลุงลุงถึงพี่ทำไว้อ่ะ แล้วมันเจ้าขอจะตั้งกล้องก่อนนะผมตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกอ่ะ ตั้งกล้องคุยกับลุงอะ
有车堂有唱歌喂，
นั่นแหละ
他有车浪堂有个。
ไม่เหรอ คนลุงบอกว่าคุณลุงคิดถึงตรงนี้มากเลยเขากลับมาแล้วเขาชื่นใจเขาสบายใจมากพี่พี่
你就个去开个堂个。
ไม่ได้มันจ่อ ใครมาก็
你就就你有那样不给当招牌喂。
โย เบอร์เจทองเจโชเกอร์
有老开呢，你就个
เออไม่ละ
来个。
ครับ ทุกคน จะบอกว่าลุงเขาเจอต้นข้าวเจอฟักทองเจอข้าวโพดกระเจี๊ยบเอยอะไรเอยเขาบอกดูแล้วแบบสบายตามากผักขึ้นนี่สวยงามมาก ผมอยากให้ที่คนป่าบ้านกระต๊อบคนป่าบาลูเนี่ยสวยแบบนี้ทุกคนแต่ว่าไม่รู้เพราะอะไรน้ำมันน้ำน้ำมันจะมาแรงจนทำให้แบบมันมันเน่าเสียทุกคนนะ
谁要了汤给呢？
อืม
แล้วผมมาแล้วเกลือไงนะ
อืม
กงคู่นะ
อ๋อ
จ้าเชกีไอ
ไม่เล่าบังโจ
เก เออนะ อยู่ 我
เกี่ยวว่าคู่นะ อ๋อทุกคน
我我我呢，俺炒是阿该呢。
ใช่ปลูกอะไรไม่ได้อยู่ใต้กอไผ่แล้วก็ รากไผ่อ่ะ มันดูดสารอาหารของพวกต้นไม้พวกนั้นหมดเลย ใช่ผมเพิ่งรู้ทุกคนนะลุงพี่เขาบอกมา ผมลืมคิดตรงนี้ไปเลยว่าร่มไผ่อ่ะมันทำให้ต้นไม้รอดยาก แล้วก็รากไผ่อ่ะมันดูดสารอาหาร
哟，不啥这就有，那对呀，
อ๋อ
你这个，
ต้องปลูกที่โล่งๆอย่างนี้
我比赛去了，
อาศัยน้ำฝนเอา
赛去这就让皮，我吃开了结了结。
อืมให้แบบร่มไม้ให้ร่มนิดหน่อยพอให้แสงมันลงด้วย ใช่ทุกคน ที่มันไม่รอดเพราะว่าแสงลงไอ้แสงไม่ลงเนี่ยตรงที่ทำอ่ะไอ้ที่กระต๊อบคนป่าทุกคนนะ เดี๋ยวช่วยเอาจบบื้ออยู่
嗯，就这个喂，你这个，
บื้อบื้อ มีเชื่อกันเนี่ย
嗯，
โยมันจบกี่ยายอ่ะ
给呀呀，
โยยกี่แล้วใส่ขึ้นเลยแล้วใส่ขึ้นเพื่อนยกี่ มันจะรีได้กี่ไกอ่ะ
再去，你可给来，
ใส่ขึ้นริมหมอนลายมันจบ
嗯，
เราถามว่าต้นไม้ไม่มาล่ะโอ้ต้นไม้ไปเรียนครับต้นไม้เออเอาปล่อยซีเอบอริมหมอนลาย
嗯，记了，别莫路来呢，
เดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าเหมือนรุ่นลายเนอะยีเชื่อก็คุณเอาขึ้นเชื่อก็
路来。
ว่าน้องเริ่มเก่งทุกวันแล้วเรียนหนังสือภาษาไทยรู้เรื่องทุกทุกคำแล้ว โจจ่องไอ้อะ ฉีดยากันยุงให้ลุงเลี้ยงผีนะ วันนั้น เราก็ไปเจอลุงผีที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ทุกคนนะ ไปกับใหญ่ นำเสื้อผ้าที่ช่างเพื่อนเนาะโอเค
โอ้ละอันนึงนั่นแหละ
เขายังไม่ใช้ทุกคนนะเสื้อผ้าที่ผมให้เขาถุงหนึ่งเขาใช้ตอนจำเป็น ถือว่าสุดยอดทุกคนนะ คนสมัยก่อนใช้ของประหยัดมากพี่ๆใช้ของดีมากทนมาก จะคุยยังมั้งจ้ะ
คุยก็คงจะจะขายละ
อืมเขาบอกเย็นมากใต้ต้นไม้เย็นมากทุกคน
เสียงมีอะไรอ่ะ
มันมีก็ยำมันจ้ะ เดี๋ยวไม่รู้ท่านท่านจะเข้ากูเลย
จะขายกูมา เยอะปล่อยทางโยเขาเยจูฉลองนกยีเชือกก็เว้ย
เขาบอกว่าเขาพักก่อนเดี๋ยวค่อยกลับ
สาธุภาษาก็เดินจะเจออยู่นะ
เขาบอกดีใจมากแล้วก็แบบว่าสบายใจสบายตามากเจอแบบพวกพืชผักแบบนี้ทุกคนนะ ไล่ทั้งคุณลองมันโจสดดูกันไง เดี๋ยวมันโจมารีเขาได้เลย
จอยก็ไทยเออฉลองแล้วแหละ
เอามันโจแทบไปฉลองงูอย่าฉลองแล้วเกลเลยฝั่งลาน
อยู่กอง呀，这开个，
โอเคกันนะยังไม่ ดังน้องมันโจอ่ะทุกคนคุณลุงบอกว่าเข้าไปตรงนั้นแล้วที่เก่าที่เราไปเจอเขาที่ใต้เพิงหินอ่ะ เขาบอกรกมากเดี๋ยวผม
ชอบชอบของคุณจะลิทาลองแล้ว呀。
อ๋อแน่นันทาเราเนี้ย เดี๋ยวผมจะ กับใหญ่จะไปฟัน พื้นที่ให้เตียนให้สะอาดแล้วก็ ตอนนี้น้ำลงแล้วน้ำไม่เยอะแล้วจะให้ลุงผี กลับไปอยู่ที่เดิมเหมือนกันเพราะว่ามีพวกวิญญาณต่างๆที่ลุงผีเคยเลี้ยงไว้ก็อาจจะเล่ร่อนอยู่
โอ้แล้วก็
โอ้แหละ
อย่าเพลอไปแล้ว
ลุงผีปล่อยไปแล้วทุกคนนะปล่อยไปแล้ว
อย่าเปียเซลิ โอ้อันนั้น
อืม
อย่ามาจะมาให้เลย
โอเค
อย่าเปียเซลิ
พี่พี่ผมจะ ยังไม่มาเปลืองไอ้อะ มาเปลืองไอ้เดี๋ยวแล้วพอดูนะมันรีบมาเปลืองไอ้เรื่องแล้วอู้ เรื่องใช่ใช่ เขาไปทำเดี๋ยวผมจะเขาไปทำสะอาดให้สะอาดแล้วก็ลุงผีจะอยู่ได้ง่ายๆ
จะขายก็เว้ย
นะ
จะใคร
จะใคร
อืมจะใครก็
เขาบอกอากาศเย็นสบายมากพี่พี่ มันโจแล้วเนอะเฮ้ยเวลาผ่านเนอะเนอะที่ยากสายอ่ะมันจะทาง
เสียแล้ว เพราะกับเราอันนั้น กูเยอะ กูเยอะกู
มีบางสิ่งบางอย่างเขาบอกว่าตอนนี้เขาตายไป แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างมายกเขาขึ้นมา ยกออกจากหลุมแล้วก็เอาไปที่เมืองลับแล
是你出有了过来有了谁有来，他说，
อืม
有个他来推有我了谁那样，
เขาบอกตื่นมาทีก็อยู่ในเมืองลับแลแล้วพี่พี่
谁都忘了，你这个我，都忘了。
เหมือนลุงตื่นจากความตายอีกครั้งทุกคน เหมือนเป็นแมวเก้าชีวิตอะ ตายยากพี่พี่ อโย ผมเลือกเนอะเอามาเนอะเนอะเอามาเนอะ เฮ้ยเนอะ เดี๋ยวมาเฮ้ยไปอ่ะ ก็เดี๋ยวรู้ชัวร์อยู่ เป็นยังไงอยู่
我上那个
อืม
一楼皮在可以，
แล้วคือรีจงสู้พี่เอ
我呢，这里，
เดี๋ยวพี่เรื่องสู้แล้วน้ำแล้วเกิดผมบอกว่า
这里那么个呢，做，
สร้อยให้เฉพาะเข้าป่าของต้นไม้เข้าป่าจะให้ใส่ทุกคนไปถ้าไปเรียนไม่ให้ใส่ เดี๋ยวมันจะ
这就是安哥不得个，
ดูไม่เหมาะสมไม่เรียบร้อย
这速度是塔体不可。
อืมถ้าทีมภูมิแล้วมันตัว พี่พี่จะผมให้ดู พืชผักพ่อผมนะ ขึ้นงามมากทุกคน แต่ช่วงนี้ฝนจะหมดแล้วอ่ะก็ก็กลัวต้องกลัวมันจะตาย ช่วงนี้ ฝนเริ่มหมดแล้วผมกลัวมันจะตายนะฟักทอง
你有了对了，
ผักทองงามมากพี่ๆดูดิ
เลยเข้านะท้องเนื้อแต่ละ
โอ้นะ วันนี้ลูกนึง โอ้ยน่าถ้าขึ้นสุกผมจะทำขนมหวานให้ลุงให้พี่กินนะจ๋อ ท้องอ่าเอาเชียวหน่อยยังมาไต่เนี่ยอังกูอ่ะ
รู้แล้วเนื้อแต่ละเจ๊ละ
เออยังมาไต่เนี่ยอังกูชา ทุกคนถ้าฟักทองสุกผมจะทำขนมหวานให้ลุงเลี้ยงพี่กิน ลี่ลี่ลี่ ลุงบอกลุงจะเดินไปดูตรงนี้นะทุกคนนะ ผม จะทำให้คนป่ากินด้วยทุกคน นี่ เป็นขนมฟักทอง ให้คนป่าได้กินด้วย โอ้โหพี่ดู บาลูต้องชอบแน่ๆเลย ถ้าได้กิน ขนมฟักทองที่ผมทำได้มันจ้อ โอ้ทุกคนนี่หลายลูกเลยพี่ๆดูดิ กำลังเล็กๆเลยดูดิ อือหือ โอ้ยโอ้ยมันจ้อ ท้องแดะ มีลูกอ่อนๆนะตรงนี้ โอ้มันโจเลยอู้จองกันนะลมพัดแรงมากพี่ๆ ไอโยมันโจ เยอะ เจอมันรีภาษาแล้วเอาซื้อของกับกระเพาะแล้วสมัยโบราณนะกระเพาะแล้วลวิเจ้านะ
你是了，องก็ใส่ได้了，
ลุงพี่บอกว่า
องก็ใส่ละบรินาละ
จะเข้าเมืองลับแลก็ต้อง เข้าไปกับคนลับแลแล้วก็ขออนุญาตห้ามแอบเข้าไปเด็ดขาดเป็นกฎระเบียบของเขา ซึ่งใครที่เข้าได้ก็ต่อเมื่อเข้าไปกับคนลับแล เขาพาเข้าไปถึงจะเข้าไปถึงนะทุกคนนะ 哎呦，มันโจ มันเหลืออยู่กับยาลิเจกวยอ่ะ
也讲我从这个了。
ผมบอกไปบ้านผมไหม บ้านที่ไร่ผมอะไปเที่ยวเขาไปพักเขาบอกไม่ไปเขาอยู่นี่แหละ
你拿了不要扣了，那鬼就就谁呀？
อืม เขาบอกไปแบบต้องมีธุระหรือไม่ก็เข้าไปช่วยเหลือใครได้แต่ว่าเข้าไปเล่นๆมั่วๆไม่ได้ โอ้พี่พี่ลมพัดแรงมากเลย พี่ โอ้มันโจหรืออู้จองกับมันโจ ลมพัดแรงมากพี่พี่ดูดิ มันโจ มันโจ อ้าว พี่พี่ <laughs> อะไรวะ ลุงหายไปแล้ว เมื่อกี้นั่งตรงนี้ผมแค่หันดูลมพอบอกลมพัดแรงมากมันโจ มันโจหายไปเลย งง <laughs> โอเคทุกคนก็เป็นเรื่องปกติถ้าเขาจะหายไปเลยเพราะว่าเขามีวิชาอาคมนะ แต่ผมอึ้งมากๆเลย คือ หายไปต่อหน้าต่อตา ผมเพิ่งจะดูลมพัดทุกคนลมพัดแรงมาก มันก็ลุงลุงหายไปเลย ผมก็ลองชวนแกไปบ้านคนนั้นแต่แกไม่ไปเพราะว่า เขาบอกว่าเขาไปก็ต้องแบบมีธุระหรือไม่เข้าไปช่วยเหลือ ถ้าเข้าไปแบบเฉยๆเขาไม่อยากเข้าไปทุกคนนะมันเป็นแบบความรบกวนหรือว่าเกรงใจของเขา นี่คนข้าวพ่อผมก็เริ่มโตแล้วทุกคนนะ วันนี้ก็ถือว่าพามาดู ต้นข้าวที่ปลูกไว้กับ พืชผักที่เจริญงอกงามตอนนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมก็อาจจะกลับละเพราะว่าตอนนี้ผมก็หิวข้าวทุกคนนะจะกลับกินข้าวกันแล้วก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่ คอย support คอยสนับสนุนแล้วก็ ให้กำลังใจเรามาตลอด ขอบคุณจริงขอบคุณมากๆครับผม ผมสัญญากับอ่ากับใหญ่นะช่องพี่แฝดจะทำคลิป พัฒนาไปเรื่อยแล้วก็ อ่าจะ ทำสิ่งดีๆเรื่อยๆให้พี่ เอฟ ซี ได้ ภูมิใจในสิ่งที่เราทำทุกคนนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปแล้วก็ เดินทางกลับไปกินข้าวก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าทุกคนนะ สวัสดีครับขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปจนจบนะครับ